ลาเต้ นะครับส่งมาใช่ป่ะทำไงดูดิของใครเต้ป่ะเต้ป่ะ อะไร ไปดูดิ ข้าไปให้หนุ่ยข้าไปข้าไปไปเข้าบ้านไปเลยเอาไปเอาไป ไปให้ยายก็ได้ไปให้ยายเอาไปให้ยายไปให้ยาย ไปให้ยายดิข้าไป
เอามา
ข้าไป
เจ้ามา
เอาไปนี่
เจ้ามายายดูก่อน
มามามานี่มาเอามานี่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 ก็เอามานี่อะไรดูดิเอามาให้พ่อหยิบมา หยิบมา ดูว่าอะไร อะไร แฟนคลับเอามาให้เต้ดูสิอะไร เต้เปล่า ดูตา
อะไรวะ
ลาเต้ดูลาเต้
เปิดยากเปิดเย็น
โอ้โหใส่กระเป๋ามาให้อีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวดิลูกเดี๋ยว โอ้ สีชมพูสีอะไรบานเย็น งามแตะ โอ้ผืนเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวนะ
พี่เมย์นะคะ ส่งมาให้จากหาดใหญ่เนาะ บอกว่าอยากส่งผ้าพันคอมาให้พี่เต้ใช้
นี่อย่างนี้
ซื้อมาจากปีนัง
เอาทางนี้มาไว้บนนี้สิทางดอกนั้นน่ะ
เฮ้ยสีส้มก็เข้ากับเต้นะ
นี่ เรียกหมาหวาน อันนี้หมาหวานสายหมาหวาน เป็นไงรอเชียมานี่ดิ มานี่ไปไหนแล้วโอ้โหใส่เดี๋ยวไปโชว์ใคร มาทางนี้
เธอนี่ เขาอยู่นี่กันหมดเธอจะไปโชว์ใครนะเธอจะไปโชว์ใครจ๊ะ
จะไปโชว์ใครชอบอันไหน ชอบสีไหน ชอบสีไหน ชอบสีไหน
อย่างนี้ชอบไหม
สีส้มก็สวยเนาะเวลาใส่
ลองสีส้มลองสีส้มลองสีเหลืองมา
สีชมพูก็สวย
เอาสีเหลือง เอาสีนี้ดูเนาะ นะ
สุดยอด
สีนี้จะหวานใช่ละ
เต้หนูขอยืมใช้บ้างได้ป่ะ
อันนี้ยืมใช้มั่งเนาะ
เออ
โอ้โห สีนี้งาม
แม่เราจะยืมใช้มั่งแล้วที่ไหนวะไอ้เต้มแขวนหมดแล้ว
เดี๋ยว
โอ้สุดยอดเลยเต้
มาดูนี่ดิ มาดูดิโอ้โห หล่ออย่างเงี้ยหล่ออะไรอย่างเงี้ยดูดิเดินมาดิโชว์หน่อย
ยอด
โชว์โอ้โหทำไงมานี่ก่อนโอ้โหต้องไปทางนั้นไปโชว์ใคร
โอ้โห มานี่มานี่มานี่
มานี่
มานี่เร็ว
ไปโชว์ใครไม่มีใครอยู่ตรงนั้นมานี่
มาเอานี่มานี่ขนม
เร็ว
เร็วมานี่เร็ว
มานี่ก่อนไม่พอดูทีนึง
มา
มานี่ดูทีนึงมานี่ มานี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดูสิ
โอเคขอบคุณพี่เมย์มากนะคะส่งมาให้จากหาดใหญ่เลย
ทำไงก่อนขอบคุณพี่เมย์ก่อนเร็วทำไงทำไงโอ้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 ย